สวัสดีครับ PP รถตู้นะครับผม All New นะครับเข้าใหม่ VP เต็มระบบ แต่งมาใหม่นะครับเต็มลำ พาไปดูข้างในกันก่อนเลย
ล่วงเลยมันนานเป็นปี ดวงดาวเป็นเหมือนพยาน ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณว่าจะรักแค่ คุณว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณก็จะรักแค่ คุณอยากจะมีแค่คุณคนเดียว
รอเต็มลำนะครับจบเลย
เคยมีแต่ความเหงาใจ
ตัวรถปี 2020 นะครับจดทะเบียนปี 21 นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 นะครับเกียร์ธรรมดา
และในตอนนี้และในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปีที่ดวงดาวเป็น ขอสัญญา ว่า
วีเต็มนะครับวีเต็ม แอร์หลังไมโครบัสนะครับ เบาะคู่หน้าเอาผ่านนะครับผม ชุดหลังเป็นเบาะหนังเบลต์นะครับผม ออปชั่นมีบาร์นะครับคอนโซลบันไดประตูดูด ฟิล์มม่านของใหม่ทั้งหมดนะครับผม มีหุ้มลายไม้นะครับคอนโซลหน้าแล้วก็ขอบประตูนะครับ
ไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า
หัวเกียร์ด้วยแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม รอๆจบๆเลยนะครับผม คันไหนหาหน้ายาวนะครับ แนะนำเลยคันนี้ ออปชั่นล้นๆเลยครับผม แอร์เป็นแอร์ไมโครบัสตัวใหม่นะครับพัดลม3ตัวแยกเปิดได้แต่ละรางนะครับผม เย็นเจี๊ยบเหมือนเดิม รถไมล์ 7,000 โลนะครับไมล์แท้นะครับ 7,000 โล ตัวรถป้ายฟ้าแท้นะครับผม เดี๋ยวไปชมเลขไมล์กัน มีคันเดียวนะครับหน้ายาวมีคันเดียว
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเรา
7,600 โลนะครับผม
ทำบุญปิดทององค์พระนารายณ์
ท่านไหนสนใจนะครับโทรมาเลย 0999177115 PP รถตู้นะครับผม
สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ น้องยังอย่างเพียงรูป
มีคอนโซลกลางนะครับ
ขอพรจากองค์หลวงพ่อ บนบานขอความรักยั่งยืน ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่ได้งานเหมือนเก่า ลานวัดเป็นความว่างเปล่า ธรรมะทำเอาเธอจากเสียงเสียไว้
สำหรับราคาคันนี้นะครับผม 1,459,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ ดาว 400,000 นะครับ บอกตรงนี้นะครับ ดาว 400,000 นะครับผม
ใครเก็บโทรศัพท์มือถือไอโฟนได้นะครับผม เอามาคืนได้ที่หลังเวทีแล้วกัน
ผ่อนเริ่มต้นนะครับ 20,000 บาทนะครับ 6 ปี สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเลยครับ เบอร์ที่ให้ไปเมื่อกี้นะครับผม หรือไม่ก็ add ไลน์นะครับ ถ้าจะมาดูรถก็เปิดลิงก์เลยครับ มีปักหมุดไว้เรียบร้อยนะครับผมดูใต้โพสต์ได้เลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ